สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเที่ยววัดหงษ์ทองนะ อุโบสถกลางทะเลเนี่ย น้ำทะเล ก็วันนี้ก็มาถ่ายทำตรงในตัวโบสถ์เลยนะ เพราะตัวตรงทางเข้าเคยถ่ายทำไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ไหว้พระปิดทองเรียบร้อยแล้ว ขอพรท่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินชมบรรยากาศ ก็มีโกศ และอัฐิ วางเรียงรายอย่างสวยงามนะครับ อันนี้ ใบเสียมา ก็คือหอชมทะเล ก็เก็บ คนละ30 บาทนะ ไม่แพงมาก อันนี้ก็เป็นสกายวอล์ก สกายวอล์กนี่ก็ เก็บคนละ30 บาทเหมือนกัน ข้างล่างก็จะเป็นคนงานเขาทำงานกัน แล้วก็มีเปลเด็กนอนได้ด้วย ลูกคนงาน อันนี้อุโบสถ สวยงามมากเลยครับ อันคือตอนนั้นคือทางที่เรามาเมื่อกี้เราจะกลับทางนั้นนะ พามาชมบรรยากาศบน โบสถ์กลางทะเล มีแอร์นะครับนู่นนะมีแอร์ แสดงว่ามีพระจำพรรษาอะไรอยู่ในกุฏินี้ เนี่ย เราก็จะไปไหว้พระขอพร ของหลวงพ่อท่าน
หันหน้าไป ไปนั่งกับเนี่ยของกูไปนั่งเนี่ย
ตัวนี้เราก็เข้าไปไหว้พระเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ ไหว้พระ องค์พระในโบสถ์เรียบร้อยแล้ว ก็นี่ระฆังใหญ่ นี่ทะเลน้ำทะเลกำลังขึ้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ขณะนี้ประมาณ 4 โมงเย็น
ก็มันมี แน่เลยแน่พระบาทตากผ้าอุบลอุดร มาก จังหวัดเองแน่
พาเดินดูรอบๆของอุโบสถกลางทะเลของวัดหงษ์ทองนะ สวยงามมากครับแล้วก็มั่นคงและแข็งแรงมาก ไปกลับแล้วไป ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เร็วๆ
นี่ป้าไปทางนั้น
ก็มันยังอยู่อ่ะ
ใช่
เฮ้ยมีละเนี่ยมีกระดิ่งห้อยเต็มไปหมดเลย กระดิ่งเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมนะเขาก็เขียนชื่อนะ เนี่ย เขียนชื่อ เขียนนามสกุลแล้วก็ครอบครัว เนี่ย เป็นชื่อนะ นี่ต้นไม้เราเต็มหมดเลย
ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อน
อันนี้ก็จะเป็นสะพานที่เราเดินมาก็ พามาเที่ยวชมแค่อุโบสถกลางทะเลนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย
เอารองเท้ามาใส่ เจอนะ เดินชิว ไหลระวังตกระวังตก เดี๋ยวรองเท้าก่อนรองเท้าก่อน
มีนกเขามาร้องด้วย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ พามาชมแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ